สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมจิรายุจับบางนะครับในรายการเสียงแห่งอนาคตครับรายการที่จัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย nbt นะครับเราจะพบกันทุกวันเสาร์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพานนะครับจังหวัดเชียงรายครับท่านผู้ชมก็คงจะทราบกันนี้นะครับว่าผ่านมาไม่นานนะครับที่นี่เคยเกิดภัยพิบัติต้องบอกว่าภัยใหม่นะครับที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยก็คือแผ่นดินไหวซึ่งก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับชีวิตและก็ทรัพย์สินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงสถานศึกษาด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนพานพิเศษพิทยานะครับที่จังหวัดเชียงรายอำเภอพานเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับเพื่อให้สร้างอาคารแห่งใหม่นะครับซึ่งจะเป็นอาคารนวัตกรรมใหม่รองรับภัยพิบัติแผ่นดินไหวโดยเฉพาะด้วยนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการสร้างนะครับและวันนี้ครับที่โรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีโครงการดีๆนะครับร่วมมือกันโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบหกกับหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรนะครับในการมอบความรู้ให้กับทั้งคณะครูแล้วก็อาจารย์นะครับรวมถึงนักเรียนด้วยเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะครับรวมทั้งจะมีวิทยากรนะครับพิเศษเชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นมาร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะครับกิจกรรมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการเรืองชัยตำรภาคนะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบหกครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ ครับท่านเรืองชัยครับตอนนี้ต้องถามก่อนเลยนะครับว่าโครงการฝึกอบรมการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ก็จะขอเริ่มต้นในการที่จากเหตุที่จังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบทางแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครั้งนี้จะเกิดแผ่นดินไหวในจุดศูนย์กลางในอำเภอพาน ประมาณ หกจุดสาม ริกเตอร์ และการเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนัก
อืม
อย่างเช่นที่ที่เรากำลังจะอบรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเสียหายแล้วก็มีการให้งบประมาณซ่อมแซมไปบางส่วนแล้ว
ครับ
และที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเรามีการให้ความรู้หรือว่าการช่วยเหลือกับโรงเรียนกับนักเรียนเป็น บางส่วนแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นนิมิตหมายดีที่ หน่วยสิรินธร
ครับ
ซึ่งได้มาดูแลพื้นที่แล้วก็เห็นความสำคัญในครั้งนี้ ก็ได้เรียน ให้ ความร่วมมือกับเราว่าอยากจะให้ความรู้กับเด็ก ที่จะเป็นอนาคต ไปเผยแพร่ในเรื่องความรู้ในเรื่องการป้องกันอุบัติภัยทุกภัยนะครับ
ครับ
ท่านี้ ทางศูนย์สิรินธรก็บอกว่าในส่วน เขตพื้นที่ที่รับอุบัติภัยเนี่ยยังมีเด็กๆในเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาซึ่งอยู่ในเขตเสี่ยงภัยอีกสองเขต
ครับ
เราก็ได้เรียนเชิญทาง ทีมงาน ขอเด็กที่เป็น จุดเสี่ยงภัยตรงนี้มาอีกก็เป็นสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาเชียงรายเขตสองอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็รวมครั้งนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ คนที่จะได้รับความรู้
ครับ
นะครับใหม่ๆเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัตินะครับและก็ภัยธรรมชาตินะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนการร่วมมือนะครับกับสำนักงานเขตการศึกษานะครับมัธยมศึกษาและหน่วยสิรินธรนะครับจะมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็จะมามีบทบาทอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้นำจากหน่วยสิรินธรกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อกับหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรนะครับซึ่งก็เข้ามามีบทบาทในการให้ความรู้กับนักเรียนนะครับกับสถานศึกษาในการรับมือกับภัยพิบัติครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพิตราพรสังคทรัพย์นะครับหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรครับสวัสดีครับ ครับก็เท่าที่เราได้พูดคุยกันการส่วนตัวนะครับก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยก็พอจะได้ทราบว่าหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรยังได้รับความรู้จักจากบุคคลทั่วไปค่อนข้างจะน้อยนะครับเลยก่อนจะเข้าในเรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับก็อยากจะรับทราบความเป็นมาก่อนนะครับให้ประชาชนได้ทราบความเป็นมาก่อนว่าหน่วยนี้ก่อตั้งขึ้นได้อย่างไรและเมื่อไหร่ครับ
คือทางหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรเนี่ยจะเป็นโครงการพิเศษ
ครับ
นะคะที่สมเด็จพระเทพท่านทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อตอนเกิดภัยสึนามิเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
ทางหน่วยเราก็จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ ไปสัมภาษณ์ ประชาชน รับรู้ความเสียหาย
อืม
แล้วก็ประชาชนที่รับความเสียหายแล้วเนี่ยเขาได้รับความช่วยเหลืออะไรไปแล้วและยังขาดเหลืออะไรที่ตกบกพร่อง ทางเราก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็
อืม ครับ
รวบรวมข้อมูลกราบบังคมทูลผ่านทางด้านกองงานสมเด็จพระเทพเพื่อให้ท่านทรงพิจารณาโปรดเกล้าว่า
ครับ
เอ่ออันไหนควรจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยสึนามินะคะ
อืม ครับ
เมื่อปี สี่เจ็ด สี่แปด ก็เริ่มมาทำมาก็จะสิบปีแล้ว
อืม ครับ
ก็เป็นหน่วยที่เราทำจริงๆแล้วก็คือช่วยด้านภัยพิบัติมาตลอด
อืม
ปีนี้เป็นครบปีที่สิบแล้วค่ะ
ครับเริ่มจากภัยพิบัติแรกก็คือสึนามิ
สึนามิถูกต้องค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นภัยใหม่เลย
แล้วก็ ภัยภัยตอนนั้นคือใหม่มากสำหรับสำหรับประเทศไทยนะคะ
ใหม่มาก ครับอืม
แล้วก็ก็มีอีกทีนึงก็ตอนปี สี่เก้า
ครับ
ที่มีโคลนถล่มที่อุตรดิตถ์ ท่านก็ทรงโปรดเกล้าให้หน่วยเราเนี่ยใช้
อืม
ความรู้ที่เราปฏิบัติในในตอนสึนามิเนี่ยมาช่วย จังหวัดอุตรดิตถ์ทางทางหน่วยเราก็ไปอยู่ที่นั่นสี่เดือนเลยนะคะ
ครับ
ก็เก็บข้อมูลให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
อืม ครับ
แล้วก็ ทำต่อไป
เรียก
โครงการนี้เท่ากับเป็นโครงการที่สามนะคะ
ครับ ครับ
ที่ทางเรา ท่านทรงโปรดเกล้าให้ลงไปช่วยที่จังหวัดเชียงราย
อืมหลังจากที่ได้มีการร่วมมือกับหน่วยเฉพาะกิจสิรินธรแล้วนะครับมีการร่วมมือดีๆแบบนี้คาดหวังจากการร่วมมือในโครงการนี้อย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ แต่ แต่มันมัน ในอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณท่านหน่วยเฉพาะกิจของสิรินธรที่จะต้องมาให้ความรู้กับเด็กที่ เฉพาะเลยว่าจะเป็นเด็กมัธยมศึกษานะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางเขตพื้นที่หรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไอ ของพื้นฐานเนี่ยก็ให้ความรู้เรื่องของหลักสูตรหรือว่าการช่วยเหลือมาตลอดแต่ว่าครั้งนี้เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ทักษะชีวิตที่ ของประเทศญี่ปุ่นโดยตรงที่หน่วย
ครับ
เฉพาะกิจสิรินธรเอามาให้เราคาดหวังว่าเด็กที่ให้ได้รับความรู้วันนี้นั้นซึ่งเรา เป็นเด็กทั้งเชียงรายและพะเยา ก็จะไปถ่ายทอดโดยเฉพาะเด็กที่มาวันนี้ที่บอก ใน ครั้งแรกว่าเป็นครูที่มี ทักษะชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
และเด็กที่เราคัดเลือกมาก็จะเป็นเด็กสภานักเรียน ซึ่งก็ต้องไปต่อยอดในเรื่องของการขยายผลให้กับสภานักเรียนซึ่งจะต้องขยายผลในโรงเรียนมัธยมและก็ในชุมชนซึ่งเขาจะมีโปรเจกต์ต่อไป ท้ายนี้ หวังว่าทางหน่วยเฉพาะกิจสิรินธร คงไม่ทำที่เชียงรายครั้งเดียวคงจะมีครั้งต่อๆไปอีกเพราะว่าที่นี่มีทุกภัยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะแผ่นดินไหวอย่างเดียว
ครับ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นภัยหนาวและภัยแล้งต่อนะครับก็ ขอบคุณท่านทางหน่วยสิรินธรอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
ครับ คำถามสุดท้ายนะครับว่า หน่วยเฉพาะกิจสิรินธร จะมีโครงการในการขยายผลในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
คิดว่ามีแน่ค่ะอันนี้เราถึงเขียนว่าเป็นครั้งที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เออยังเชื่อว่าจะมีครั้งที่สองสามต่อไปเรื่อยๆและหวังว่าจะมีไปเรื่อยๆตลอดกาลเพราะว่าอันนี้ทุกคนก็ทราบว่าภัยพิบัติตอนนี้เกิดถี่มากแทบจะทุกวันทุกแห่งเราฟังไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยในโลกนะคะ
ครับ อืม ครับ
และเราทุกคนที่ที่อยู่บนผืนโลกเนี่ยจะต้องมีความพร้อมมีสติคิดว่าอยู่ในบ้านอยู่โรงเรียนอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะเมื่อเกิดภัยขึ้นมาจะทำยังไงคือเตรียมความพร้อม
อืม ครับ อืม ครับ
จังเชียงรายเป็นจังหวัดนำร่องในอนาคตเออยันเชื่อว่ามีจังหวัดอื่นๆแล้วก็จะเอาไปใช้แต่แต่แต่ละภาคเราก็ต้องพัฒนาเพราะว่าภูมิภูมิศาสตร์ภูมิประเทศแต่ละแห่งเนี่ยจะจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะภัยแต่ละแห่งก็จะไม่เหมือนกันอย่างที่นี่ก็คงไม่มีสึนามิเพราะไม่มีทะเลถูกไหมคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับใช่ครับ
แต่ก็จะมีอย่างอื่นก็คือทางเราทางหน่วยงานเราก็จะต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ครับ
ทางทางภูมิศาสตร์ว่าเราควรจะมีอะไรฐานเพิ่มเติมจากญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นเขาก็จะมีของเขาอย่างหนึ่งของเรามีอยู่อย่างหนึ่งอาหารอาหารก็ไม่เหมือนที่เมื่อกี้ช่วยทานเขาจะมีเลือกนะคะหลายๆอย่างในการฝึกเดี๋ยวคุณไปลองถ่ายทอดดูว่ามีอะไรทางหน่วยก็จะพัฒนาปรับปรุงความคิดของญี่ปุ่น
ครับ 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 ครับ
ใช้กับเมืองไทยเพื่อ
อืม
ให้เยาวชนคนไทยได้รับรู้เตรียมพร้อม
ครับ
อยู่ให้ได้กับภัยพิบัติในอนาคตค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเราจะมามัวนั่งคิดว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ภัยแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นคงจะไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเรียนรู้และก็เตรียมพร้อมที่จะอยู่กับธรรมชาติและภัยพิบัติที่ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับกับประเทศของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมเลยกับการให้ความรู้กับเด็กและก็สถานศึกษานะครับ ซึ่งจะสามารถต่อยอดกับการรับมือภัยพิบัติในอนาคตได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับวิทยากรคนสำคัญนะครับที่มาให้ความร่วมมือกับกับการร่วมงานนี้นะครับ ก็คือคุณฮิโรคาสึนากาตะครับประธานองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Plus Arts นะครับ รวมถึงเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวด้วยนะครับ และคุณมุทิตาพานิชนะครับล่ามภาษาญี่ปุ่น สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอยิงคำถามเกี่ยวกับการสรุปงานเลยครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างกับการให้ความรู้เด็กๆ
今日の子どもたちや先生たちにあのどういうことを伝えたんでしょうか。
はい。あの今日私の方でお話をさせていただいたのは、えー、日本で今日皆さんが、まあ、あの仙台の子どもたちと先生が体験するレッドベアサバイバルキャンプというプログラムがどう、どのようにして生まれたのか、えー、そして、えーまあ、どういったことを伝えようとしているのかということを詳しくお話しさせていただきました。で、特にあの日本はですね、えー、せんきゅうひゃくきゅうじゅうごねんの神戸を襲った阪神・淡路大震災、えー、それからにせんじゅういちねんの東北を襲ったあの大津波、えーまあ、津波災害と大きなふたつの、えー、地震津波災害を経験していまして、まあ、そういうことを経験したことによって、えーまあ、子どもたち、それからまあ大人も含めてですけども、あの人々が、えー、そういう災害を生き抜いていくために。
สำหรับวันนี้นะคะคุณนากาตะฮิโรคาสึก็ได้มาบรรยายที่จังหวัดเชียงรายนะคะให้กับทั้งอาจารย์แล้วก็นักเรียน ได้ได้รับฟังกันในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็ช่วงบ่ายและในวันพรุ่งนี้ทั้งวันก็จะเป็นการให้ทุกคนที่มาเข้าร่วมได้ ลองทดลองนะคะทำกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเองจริงๆค่ะ โดยที่ ก็ได้สื่อไปถึงว่าโปรแกรมนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะในรายละเอียดค่ะ
ครับ
นั่นก็คือว่าที่ญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็ได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากแล้วก็เมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็มีแผ่นดินไหวและมีสึนามิครั้งใหญ่ซึ่งทุกคนที่เมืองไทยก็คงจะได้เห็นภาพไปแล้วนะคะ ทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องของภัยพิบัติมากมายค่ะ
ครับ
จึงต้องมีการพยายามจะสื่อให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ รู้ว่าทำยังไงเราถึงจะรับมือกับภัยพิบัติได้รวมถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเกิดเหตุด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้สื่อถึงความจำเป็นที่ต้องการเตรียมพร้อมแล้วยังต้องการสื่ออีกว่าเราเนี่ยสามารถจะถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ให้ไปถึงคนอื่นๆต่อได้ยังไงบ้างนะคะ
อืม
ที่ในญี่ปุ่นเองกิจกรรม Survival Camp นะคะซึ่งมาจัดที่เชียงรายวันนี้เนี่ยก็ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้วนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังได้กระจายไปที่ต่างประเทศด้วยเช่นที่ประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์รวมถึงไทยด้วยนะคะ
ครับ
ฐานต่างๆซึ่ง นำมาให้ร่วมกันเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยก็มีฐานที่เป็นเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยเยอะพอสมควรนะคะคิดว่าประสบการณ์ทางของญี่ปุ่นก็น่าจะนำมาปรับใช้ประโยชน์ได้กับของทางเชียงรายค่ะ
ครับ อืมครับโอ้โหถือว่าเป็นเนื้อหาสรุปที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าการเรียนรู้จากภาคทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยคงไม่เพียงพอนะครับคงจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับกับคนที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติแล้วก็คุ้นเคยนะครับประสบกับภัยพิบัติมาบ่อยเรื่องนี้ประสบการณ์ช่วยได้แน่นอนนะครับก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือที่ดีนะครับแล้วก็ถือว่าต้องขอบคุณมากๆนะครับที่คุณฮิโรคาสึนากาตะเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็มาให้ความรู้นะครับกับทั้งคณะครูและก็อาจารย์ในประเทศไทยนะครับรวมถึงที่เชียงรายซึ่งเพิ่งจะเกิดภัยพิบัติไปหมาดๆนี่เองนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ
はい、ありがとうございました。
เอาละครับท่านผู้ชมครับได้เวลาลุยฐานกันแล้วนะฮะต้องบอกว่าอาจจะแปลกตาจากตอนเปิดรายการสักนิดนึงนะครับเพราะว่าจะให้ใส่สูทลุยฐานนี่คงไม่เหมาะนะครับกลัวเลอะเหมือนกันแต่ช่างมันครับเดี๋ยวไปลุยกันเริ่มฐานแรกของผมนะครับผมข้ามมาที่ฐานสิบสองก่อนเลยฉีดน้ำดับเพลิงครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าทำยังไงแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ฐานขนย้ายผู้ป่วยโดยผ้าห่มนะครับดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนจะแบบว่ามีแค่ผู้ป่วยนะฮะซึ่งเป็นตุ๊กตาใหญ่ๆนะครับแล้วก็ผ้าห่มแต่จริงๆแล้วเอาเข้าจริงมีหลักการอยู่นะครับไม่ง่ายเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่าเขามีหลักการสอนกันยังไงครับ
เรื่องเรื่องอ่าเราได้ว่าเจ็บหลังเจ็บอะไร ถ้าบอกเจ็บหลังเจ็บคออย่าเพิ่งบอกการคนสั่งพร้อมอ่าคน ครับ อ่ายัดผ้า ยัดเข้าไปให้คิดว่า ให้สนิทกับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานสำนึกบุญคุณน้ำนะฮะ
เป็นไงฐานฐานเมื่อกี้ฐาน
ดูจากรูปที่เหมือนจะต้องช่วยกันเอานิ้วอุดนะน้ำที่ออกจากท่อเยอะๆเนี่ยแต่ว่าต้องทำยังไงเพราะว่าเมื่อสักครู่ฮะแอบดูนักเรียนที่เพิ่งผ่านฐานนี้ไปต้องบอกว่าเปียกกันทั่วหน้านะครับเดี๋ยวต้องดูว่าฐานนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆ
เป็นไงบ้างครับฐานเมื่อกี้ ครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ที่ชื่อจ๊อบนะครับ
ที่เตะตาผมเหลือเกินนะฮะแล้วก็ดึงดูดใจมากคือครูฝึกฐานนี้คึกคักแล้วก็ดูมันมากๆไปดูกันครับ
อ่าปัจจุบันเนี่ยเป็น วิศวกรอยู่ที่โรงไฟฟ้าที่ไปทำในสิ่งที่ทุกคนอยากทำหรือไม่อยากทำไม่รู้นะครับ ชื่อฐานก็เดี๋ยวใครรู้จักว่าฐานนี้คือฐานอะไร อ่า สำนึกบุญคุณน้ำ สำนึกบุญคุณน้ำนะครับหรือว่าสำนึกคุณค่าของน้ำก็ได้นะครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ในมูดอันนี้อยู่ในร่มนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีเรื่องวิชาการหน่อยนะครับอันนี้เป็นฐานที่เรียกว่าทายสิ่งของยังชีพท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูฮะว่าเป็นเกมสนุกแบบไหนครับ
แผลถลอก หรือว่าไปตากฝนมียาพาราอยู่ในนั้นกินได้ ใช่ไหม
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานเกมไพ่สับเปลี่ยนนะครับซึ่งเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่เรียกว่ามาให้ความรู้กับน้องๆนะครับต้องบอกว่าฐานนี้เซอร์ไพรส์ผมมากนะฮะและอาจจะเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมที่เคยชมผลงานของดารานักแสดงคนนี้นะครับก็คือคุณต่ายสายธารนิยมการผมเซอร์ไพรส์ฮะที่เห็นเธอมาทำงานตรงนี้ด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับดารานักแสดงครับไปดูกันครับ
เอาเวลาถ้ายังหายใจอยู่เราใช้สายตาดูนะคะ ว่าการกระเพื่อมของหน้าอก เวลาเราหายใจมีใครไม่กระเพื่อมบ้างไหม <laughs> มันจะต้องมีกระเพื่อมนะจะต้องกระเพื่อมดูง่ายๆนะคะ
ไม่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกันหมดนะคะมันจะขยับ
ตาดูหูฟังก็คืออาจจะเอาหูเนี่ย
ไปใกล้
มาใกล้ๆ ไม่ต้องไปจุมพิตเขานะคะ มาใกล้ๆ
ๆอย่าเพิ่งนะ
เอาละครับตรงนี้ก็เป็นฐานเกมการ์ดวงจรภัยพิบัตินะครับเราจะแจกเป็นจิ๊กซอว์นะครับให้แต่ละคนนะครับเด็กๆตรงนี้ครบเลยนะฮะคนละอันนะครับแล้วก็จะมีวงจรตั้งแต่ก่อนเกิดภัยพิบัตินะครับการบรรเทาเหตุทำยังไงจนไปถึงวนไปเป็นวัฏจักรเลยนะครับก็ต้องมาแชร์ความเห็นกันนะครับว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังนะครับโดยมีวิทยากรนั้นให้ความรู้ครับเรียกว่าเรียนรู้ไปสนุกไปด้วยนะครับไปดูครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัตินะครับสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการส่งสัญญาณเรียกให้มีคนช่วยนะครับเวลาที่เห็นเรือผ่านมาหรือเห็นพาหนะชนิดใดผ่านมาใกล้ๆเราก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าเสียงดังๆนั้นจะเกิดจากอะไรถ้าประสบภัยพิบัติแล้วบังเอิญว่าจริงคอไม่มีนกหวีดตะโกนก็ไม่ถึงทำนกหวีดขอความช่วยเหลือจากอุปกรณ์ที่มีอยู่น้อยที่สุดทำยังไงต้องไปดูกันครับ
ครับต่อมาเลยครับต่อมาเลยครับ
ท่านผู้ชมครับนอกจากภัยแผ่นดินไหวที่เป็นภัยใหม่นะครับต้องบอกว่าภัยนี้
ไม่ยากครับ แต่ ให้น้องๆทุกคนสนใจ
อยู่ใกล้ตัวเรามากเหลือเกินนะครับและฐานนี้ก็เหมาะสมมากๆเพราะว่าฐานนี้เป็นฐานเกี่ยวกับภัยที่มากับน้ำ
เพราะพรุ่งนี้ จะเป็นการสอบแบบจริงจัง ถ้า
อุทกภัยหรือสึนามินะครับก็คือเกี่ยวกับการทำเสื้อชูชีพฉุกเฉินนะครับเวลาที่อุปกรณ์ไม่พร้อมเสื้อชูชีพราคาแพงนะครับจะไปหาที่ไหนนะฮะเวลาที่เกิดภัยพิบัติแต่สามารถทำเองได้ทำยังไงไปดูกันครับ
พี่จะให้น้องจับคู่กัน ทำให้เพื่อนและถ้าเกิดพี่ เพื่อนของน้อง ลงไปเทสในน้ำ ถ้าลอยตัวไม่ได้ถือว่า ใช้ขวดเนี่ยครับปริมาณประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยมิลเนี่ยครับ ขวดเดียวกับมันน้อยเกินไปแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่หลายๆขวดใส่ในลักษณะนี้ได้ไหม เวลาจมน้ำไปปุ๊บน้ำดันขวด ออก ดันออกเรียบร้อยนะครับแล้วเป็นคนทำต่อนะคนแล้วนะนี่นะครับขวดที่หนึ่งก็ ปิดฝาธรรมดาปิดฝาปิดฝาธรรมดา
ภัยน้ำท่วมคือภัยที่ชาวไทยรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าคลุกคลีแล้วก็อยู่กันมาเป็นเวลานานเรียกได้ว่าอาจจะเป็นภัยที่เราคุ้นเคยและก็ปรับตัวเข้ากับมันได้ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับและฐานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเสริมความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมนะครับก็คือฐาน Flood Walk นะครับฝ่าอุปสรรคน้ำท่วมนะครับโดยจะให้นักเรียนทุกคนนะครับปิดตา แล้วก็ถือไม้นะครับเดินผ่านอุปสรรคโดยที่จะมีเชือกมีอะไรขวางอยู่แต่ว่าเดินเป็นขบวนครับคนข้างหน้าต้องบอกคนข้างหลังว่าเจออะไรเพื่อที่จะเข้าก้าวข้ามข้ามผ่านไปนะครับ เพื่อที่จะไปสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยในขณะที่น้ำท่วมครับ ยังคงเป็นฐานที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะครับ เมื่อน้ำท่วมเท้าของท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าเท้าของคนที่ประสบภัยอาจจะมีบาดแผล หรือว่ามีแผลถลอกเล็ก ๆ ที่เรานึกไม่ถึงหรือไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นการลุยน้ำด้วยเท้าเปล่าจึงเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงอย่างมากนะครับ
คิดว่าพอทำได้ไหมครับ
ฐานนี้จึงถือกำเนิดขึ้นมานะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยกลับไปบ้านเราลองทำได้จับน้องก็ได้มีไหมน้องมา
เป็นการสอนให้ทำรองเท้าบูทฉุกเฉินนะครับ จากอุปกรณ์ที่พอจะหาได้ พอจะมีอยู่เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณเท้าของเราครับ
นั่งดูนะครับ ถ้ายาวเนี่ยเรามัดเราก็ค่อยพยายาม ไล่ฟองอากาศให้หมดนะครับ แต่ถ้าเราเป็นรองเท้าเปล่าปุ๊บเนี่ยเราใช้ถุงสวมเราเดินไปโดนเต็มๆแน่นอนครับสึนามิซึ่งมีน้ำท่วมเนี่ยไอสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยเราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ
ฐานที่ เก้า พับกระดาษทำเป็นภาชนะ เป็นการเรียนรู้การใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารพับเป็นภาชนะใส่อาหารในยามจำเป็น เช่นพับเป็นกรวย พับเป็นกระทง พับเป็นสี่เหลี่ยมหรือรูปทรงต่างๆ เมื่อจะใส่อาหารหรือน้ำดื่ม เราต้องรองด้วยพลาสติกเพื่อป้องกันอันตรายจากหมึกพิมพ์ด้วย เมื่อเกิดภัยพิบัติสามารถแก้ปัญหาการดำรงชีวิตในเบื้องต้นได้ โดยมีการ์ดเกมในสถานการณ์ต่างๆในการดำรงชีวิตเป็นคำถามผู้เล่นจะตอบได้ว่าใช้สิ่งใดแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมีการ์ดคำตอบอยู่ในมือ เพื่อใช้แก้ปัญหานั้นๆได้ จะได้รู้จักอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ เมื่อเกิดภัยพิบัติ
ก็ประทับใจนะครับที่เกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ จะได้ช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับ ไฟไหม้นะครับ แล้วก็ช่วยดับไฟนะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวอย่างอย่างไรนะครับ เมื่อภัยมาถึงนะครับ ได้เรียนรู้ถึงความสามัคคีภายในกลุ่มครับ ถ้าเกิดภัยพิบัติมาถึง ตัวเรานะครับ ก็จะได้เตรียมตัวนะครับ ได้เร็วกว่าครับ
อย่างค่ะที่เราได้เข้าทำกิจกรรมมาค่ะ เราก็สามารถใช้ ของที่หาได้ง่ายค่ะ จากในบ้านก็สามารถทำให้ออกซิเจนแก่ร่างกายอะค่ะ เหมือนว่ามันเป็นของที่หาได้ง่าย สามารถสามารถนำไปบอกต่อได้ค่ะ แล้วคนในหมู่บ้านก็สามารถปฏิบัติได้จริงค่ะ เป็นวิธีที่ทำได้ง่าย แล้วก็ทำได้จริงเหมือนกันค่ะ
สิ่งที่ประทับใจนะครับ ผมก็ได้รู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับ การใช้ เปหรือผู้ช่วยผู้อื่นทุกเมื่อเวลาจำเป็นนะครับ แล้วก็ มีความสามัคคีมีความมีเพื่อนมากมาย แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆหลากหลาย แล้วก็ได้สามัคคีช่วยเหลือกันด้วยครับ
วันนี้รายการเสียงแห่งอนาคตก็ต้องขอบคุณทุกความคิดเห็นเลยนะครับและหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นนะครับอยากแนะนำติชมรายการก็สามารถส่งไปรษณียบัตรมาได้ที่ศูนย์สารนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับทางรายการก็มีหนังสือน่าอ่านมอบให้สิบชุดนะครับส่วนนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ